ครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนมาเรื่องของพายุโซนร้อนมู่หลาน ซึ่งจะส่งผลกระทบทางภาคเหนืออย่างไรก็ตามครับก็ปลายหางก็จะมากระทบทางพื้นที่เราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำฝนที่อยู่ในพื้นที่ก็จะมีพอสมควร ในส่วนนี้เนี่ยจังหวัดโดยกองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับร่วมกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ หน่วยงานอื่นๆได้มีการประกาศแจ้งเตือนนะฮะให้มีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงสถานการณ์ ครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของการพยากรณ์นะฮะให้ระมัดระวังนะอีกส่วนหนึ่งก็คือมีการสั่งการผ่านไปทางส่วนราชการและก็หน่วยงานต่างๆนะให้เตรียมความพร้อมในเรื่องวัสดุอุปกรณ์และก็คน โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่จะมีการ หยุดยาวในช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงวันที่ 12 13 14 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็ให้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของบุคลากรให้พร้อม นะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็มีการ ประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยครับอุตภเปตอนนี้เนี่ยเรามีการ มอบหมายให้กับทาง อำเภอนะฮะให้ไปชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบถึงสถานการณ์นะให้มันมีสถานีแจ้งเตือนอยู่ นะฮะของทางอุตุเนี่ย นะครับมีทางเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าระวังอยู่ นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือในปริมาณน้ำในเขื่อนกุตเพชรนี่ก็เช่นเดียวกันขณะนี้เราเร่งระบายออกเพื่อรองรับน้ำจากข้างบน นะ เราไปวางแผนในเรื่องของการเตรียมการอพยพในพื้น